สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจลุงไก่นะครับ มีคำถามหนึ่งถามเรามาว่าลุงไก่พักอยู่ที่ไหนในจังหวัดเชียงรายคำตอบก็คือ พักอยู่ที่ The Nine Hostel at เชียงราย บริเวณหน้าสิงห์ปาร์คนะฮะตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ที่นี่บริการห้องพักนะครับ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากนอนเต็นท์ที่นี่ก็มีบริการให้เช่นกันครับ ทำให้ทุกเช้าเราสามารถออกไปออกกำลังกายได้นะครับ ออกไปวิ่งบริเวณหน้าสิงห์ปาร์คได้อย่างสบายๆทุกวันแค่เดินข้ามถนนไปแค่นั้น เราก็ถึงสิงห์ปาร์คแล้วนะครับบรรยากาศยามเช้านี่อากาศดีจริงๆนะครับ กลับมาที่ The Nine Hostel at เชียงรายนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ามาใช้บริการครับ โดยลูกค้านั้นนำเต็นท์ของตัวเองมากางนอนที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าสนใจที่จะนอนกับเรา เนื่องจากบริเวณหน้าบ้านของเรานั้นเป็นพื้นที่กว้าง เป็นสนามหญ้าที่น่าปูนอนมากจริง ๆ นะครับ เหตุผลอะไรที่นักท่องเที่ยวนั้นเลือกที่จะนำเต็นท์ไปทุกที่ที่เขาท่องเที่ยว เต็นท์สนุกอย่างไร เดี๋ยวไปฟังลูกค้าของเราครับ
ก็ถ้าเป็นเต็นท์ก็มัน บรรยากาศมันไปสามารถเลือกได้อะ
ครับ
จะไปสถานที่แบบว่าเราชอบมุมไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นห้องโรงแรมมันก็ เหมือนก็ไม่ต่างจากอยู่บ้าน <laughs> ก็มีเตียงมีทีวีมีตู้เย็นก็เหมือนกันแต่อันนี้มันใกล้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าครับ
อะฮะ ครับ อือฮึอืม
อันนี้ก็คือข้อดีของการนอนเต็นท์นะครับ
ครับ
แล้วบางทีนะครับ หนาวๆเงี้ยโอ้โหบรรยากาศฟินมากเลยดีมากเยี่ยมมากเลยสามารถออกแบบสถานที่เองได้ครับความสนุกมาอยู่ตรงนี้ครับ
อะฮะ อา โอเค อะฮะ
ข้อเสียครับเหนื่อยครับเหนื่อย
อะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องเก็บเดี๋ยวก็ต้องหอบต้องหิ้วกันไปนะครับตรงเนี้ยนะครับคือข้อเสีย
อะฮะ โอเคครับ
แต่ก็มันก็เป็นอารมณ์ที่เราแบบรับได้ครับยอมรับได้ครับอันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับ หมายถึงว่ามีอา
ใช่ครับดู feel ครับดูว่าเราหาสถานที่มาเหมาะได้ไหม
ครับ
ถ้าสถานที่เหมาะเจอสถานที่ดีๆบรรยากาศดีๆเราก็ลงเต็นท์
ครับ
ถ้าไม่เจอเลยอย่างเข้าเมืองไม่เจอเลยเราก็เข้าที่พักได้ครับแล้วแต่การออกแบบการพักผ่อนนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณคร
ครับสวัสัดีคร
บขอบคุณครัับ
บ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการนอนเต็นท์นะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะฮะการนอนเต็นท์ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเช่นกัน จุดไหนที่มีความปลอดภัยก็สามารถที่จะกางเต็นท์นอนได้ ส่วนที่ไหนเป็นที่เปลี่ยวไม่เหมาะก็อย่าพยายามที่จะกางเต็นท์นะฮะแต่ถ้าคุณจะได้สิ่งที่ดีๆที่สุด อยากจะนอนสบายๆนอนเต็นท์และได้บรรยากาศด้วยปลอดภัยด้วย แวะมาหาเราได้นะครับที่ The Nine Hostel at เชียงรายครับ
สำหรับคนที่สนใจจะนอนเต็นท์นะคะ ที่พักของเรามีด้วยกัน 2 แบบก็คือแบบแรกก็คือเต็นท์ที่เรากางให้เองเนี่ยจะมีจำนวน 2 เต็นท์ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลย มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตัว มีน้ำดื่มให้นะคะ ราคาเต็นท์ก็จะอยู่ที่ 700 บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือลูกค้านำเต็นท์มากางเอง ถ้านำเต็นท์มากางเองนี้นะคะ เราก็จะคิดอยู่ที่คนละ 200 บาทค่ะ เป็นค่าเช่าสถานที่ไม่รวมอาหารเช้าค่ะ ถ้ารับอาหารเช้าด้วยก็จะต้องบวกเพิ่มอีกคนละ 100 บาทค่ะ ถ้านำเต็นท์มากางเองบวกอาหารเช้าก็จะเป็นคนละ 300 บาทค่ะใช่มีห้องน้ำบริการเป็นห้องน้ำรวมนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้อง มีห้องสุขา 2 ห้องห้องสำหรับอาบน้ำ2ห้อง แต่ห้องสุขาสามารถอาบน้ำได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ การเดินทางทำให้เราได้พบเรื่องราวและมิตรภาพใหม่ๆนะครับ ลองใช้เวลาว่างที่คุณมีณปัจจุบันนะครับ ไปท่องเที่ยวที่ไม่ต้องไกลมาก ใกล้สถานที่พักของคุณ ซึ่งประเทศของเรานะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว ณ ปัจจุบันนี้นะครับเรากำลังประสบกับปัญหาเรื่องของโควิด -19 ทำให้การท่องเที่ยวชะงักลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือจุดไหนที่สามารถดูแลกันได้ ฝากทุกคนร่วมกันดูแลเพื่อสานต่อลมหายใจการท่องเที่ยวในประเทศนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวสามารถที่จะอยู่ได้ การดูแลซึ่งกันและกันเป็นอีกหนึ่งความหวังว่าเราจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆ ไปด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ